หนานปางลำปางหนานเปินลำพูนหนานน่านผาเยาพะเยาแล้วก็ชิงหลายเชียงรายมีอีกสองคำก็คือชิงไหม่เชียงใหม่แล้วก็ม่านกูนะคะเคยเรียนไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้เด็กดูก่อนนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนไปนี้ห้าคำนี้มีนะคะทบทวนให้หนึ่งรอบก่อน หนานปังลำปางอ่าหนานเปินลำพูน หนานน่าน ผาเยาพะเยา ชิงหลายเชียงรายแล้วก็มี อะไรอีกนะลูกอีกอันนึง ชิงอะไรนะ
เชียงใหม่
ชิงอะไรเอ่ย อ่าชิงไม่ อ่าชิงไม่ ชิงไม่ อ่าเชียงใหม่นะคะอีกอันหนึ่งเชียงใหม่แล้วก็ ม่านกู อ่ะม่านกูอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวซื้อจะพิมพ์ให้แป๊บหนึ่งนะคะ ม่านกู กรุงเทพของเรา <coughs> เดี๋ยวซื้อขอตัวใหญ่ๆแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ เชียงใหม่นะคะเชียงใหม่ชิงใหม่อ่ะเดี๋ยวซื้อพิมพ์ให้แป๊บหนึ่ง ชิง ใหม่ อ่า เชียงใหม่นะคะเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ เดี๋ยวค่อยพิมพ์เชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ม่านกู โอ้ภาษาจีน อ่ะม่านกูนะคะ เด็กๆเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
ตัวหนังสือเห็นเปล่าเห็นอยู่เนาะ
เห็นค่ะ
โอเคเห็นอยู่นะ อ่ะ โอเค อันนี้เชียงใหม่เดี๋ยวซื้อขอพิมพ์แบบนึง เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะเราจะใช้สมุดเนาะ เชียงใหม่ เชียงไม่ใช่เชียงใหม่สิอันนี้ม่านกูกรุงเทพ เราซื้อขอพิมพ์เป็นกทมนะคะ ได้ไหมหรือว่าจะเอากรุงเทพ อ่ะกรุงเทพก็ได้เดี๋ยว
ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
เด็กๆได้อยู่หรออ่ะเอากรุงเทพก็ได้อ่ะเพราะว่าบางคนไม่รู้จักคำว่ากทมนะบางคนนะเราซื้อก็งงอยู่ว่าไม่รู้จักได้ยังไง อ่าเชียงใหม่ อันนี้กรุงเทพ อ่าโอเค อ่ะ <coughs> อีกสองคำที่เราเรียนไปแล้วนะวันนี้เราจะมาแต่งประโยคนะคะเป็นบทสนทนาเนาะระหว่าง A กับ B A กับ B คุยกันนะคะสนทนาก็คือต้องมีคนสองคนคุยกันมี A สมมุติว่าเป็น A กับ B โซเฟียว่าไงลูก
ที่มาเป็นเชียงใหม่ค่ะ จดในสมุดเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยจดลูกเดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวค่อยจดค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าเดี๋ยวค่อยจดลูกฟังเราซื้อก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจดเนาะมี A กับ B คุยกัน A เป็นคนถาม B เป็นคนตอบนะคะอ่า A เป็นคนถาม B เป็นคนตอบเนาะ A จะถามว่า你去哪你去哪你แปลว่าคุณหรือเธอ去แปลว่าอะไรเอ่ยใครจำได้去
ไป
ไปไม่ใช่อยากไปลูกไปเฉยๆแปลว่าไป你去哪แปลว่าคุณไปที่ไหน คุณไปที่ไหนนะคะเราก็จะตอบว่า我去ฉันไป จุดจุดจุดเออเราจะตอบแบบนี้อย่างเช่น我去清迈我去清莱我去北京我去曼谷แบบนี้เราจะตอบแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะให้เด็กๆเนาะ เอาสมุดขึ้นมาแล้วเขียนคำว่า你去哪ลงบรรทัดที่หนึ่งอ่ะ你去哪ลงบรรทัดที่หนึ่ง อ่ะเขียนก่อน บรรทัดนี้นะคะ อ่าให้เด็กๆเขียนบรรทัดที่เราซื้อวงกลมสีลุงให้เขียนก่อนเลย你去哪你去哪นะคะ你去哪อ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะเขียนคำอ่านไปด้วยเด็กๆจดคำอ่านไปด้วยนะหนีหอนออีหนีไม่เอกหนี 去去ชอช้างดีกว่านี่มันซุย หอนออาหนาหนีช่วยหนา แล้วก็ม้วนลิ้นด้วยนะคะช่วยหนออ่าหนีช่วยหนออ่า เขียนคำอ่านด้วยนะคะเขียนตัวเล็กๆข้างบนเนาะเขียนตัวเล็กๆตัวสีเล็กๆนะคะตัวที่เป็นสีลุ้งเด็กๆเขียนตัวเล็กๆนะ เขียนเลยลูก อ่ะเด็กจะได้เห็น อ่ะต่อไปบรรทัดข้างล่างนะคะเด็กๆใครเขียนเสร็จแล้วมาดูบรรทัดข้างล่างเนาะบรรทัดข้างล่างจะเป็นคำตอบนะคะบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นคำถามส่วนบรรทัดที่สองจะเป็นคำตอบนะคะก็ให้เด็กเขียนไปเลยนะคะให้เด็กเขียนไปเลยอ่าเขียนวอชี่วอชี่นะคะแล้วตามด้วยสถานที่ที่เราจะไป ข้างหลังเป็นภาษาจีนแล้วก็แปลด้วยว่าฉันไปที่ไหน อ่าฉันไปที่ไหนอย่างเช่นแบบนี้อ่าเดี๋ยวซื้อทำนะคะชิงหลายเราซื้อจะเอาไปชิงหลายวอชี่ชิงหลายแล้วก็เขียนคำว่าชิง หลายอ่าชิงหลายนะคะ อ่าฉันไป เชียงรายเราซื้อขอเขียนเป็นตัวย่อนะคะเพราะว่าไม่พอเชียงรายฉันไปเชียงรายแบบนี้นะคะให้เด็กๆตอบ คำตอบห้าคำตอบ อ่ะให้ตอบแบบนี้ข้อหนึ่งอย่างเช่น我去清莱ข้อที่สอง我去清迈ข้อที่สาม我去曼谷ข้อที่สี่我去หนานข้อที่ห้า我去หนานเปิ้นแบบนี้นะคะเด็กเอาคำตอบมาห้าคำตอบแต่เขียนคำถามแค่คำถามเดียวแต่เราจะตอบห้าสถานที่เราจะไปห้าที่โอเคไหมเข้าใจ เข้าใจไหมเอ่ยเด็กๆ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจ ค่ะ
โอเคลงมือทำค่ะลงมือทำเลยเดี๋ยวเราซื้อจะให้นะคะคนที่ อยากจะพูดห้าคนหรือเกินห้าก็ได้เราจะพูดทุกชั่วโมงเลยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมาละเราจะพูดทุกชั่วโมงนะคะเพราะเราจะไม่มีใบงานและไม่มีการบ้านนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเก็บคะแนนอีกแล้วนะคะเก็บคะแนนพูดอีกแล้วเนาะ อ่ะทีนี้เด็กๆนะคะเขียนลงไปแล้วก็เขียนคำอ่านของตัวเองด้วยอย่างเช่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวสื่อเขียนให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอ่านด้วยเนาะหวอเด็กๆก็เขียนด้วยนะ หวอหอวออวอไม่เอกหวอ ช่วยอ่าหวอช่วยอ่าแล้วก็ตามด้วยตรงนี้ของเราซื้อเป็นชิงหลายซื้อก็ใส่ชิง หลาย แบบนี้เด็กๆก็เอาคำอ่านใส่แบบนี้ด้วยนะคะเผื่อว่าตัวเองจะอ่านไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมีการจับคู่คุยกัน <coughs> อืมอาจจะมีการจับคู่คุยกันเนาะอาทิตย์หน้านะคะอ่ะ
พีมคะ
ให้เด็กๆแต่งก่อน จ้าให้เด็กแต่งก่อนนะคะเราซื้อจะลบตัวข้างหลังนะที่เป็นสายรุ้งข้างหลังนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะงงนะ <coughs> ตามใจชอบเลยจะไปไหนนะคะตามใจชอบเลยอ่ะเดี๋ยวซื้อเปิดคำศัพท์ให้
เขียนภาษาไทยไหมคะ
วันนี้
อะไรนะ
เขียนภาษาไทยที่เขียนว่าฉันไปไหมคะ
เขียนสิคะ <coughs> เด็กๆคำศัพท์เด็กๆไปดูในหนังในของที่ตัวเองโจทย์นะลูก
วันนี้เอิมจะท่องไหมคะคุณครู
วันนี้วันนี้จะมีการพูดเฉยๆค่ะการพูดคำตอบวอชื่อชิงไม่อะไรอย่างเงี้ยลูกเหมือนอ่าเหมือนที่เราเคยพูดกันอะ
คุณครูขา
<coughs> แต่จะเลือกแต่จะเลือกเอาแค่ห้าคนนะคะคนที่เป็นตัวแทนของห้องก็ได้หรือใครอยากพูดเนาะก็ได้ไม่มีปัญหา
คุณครูขา
จ้า
เขียนกี่ประโยคนะคะ
เขียนห้าค่ะ เขียนห้าประโยคค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าเขียนห้าประโยคค่ะเขียนห้าประโยคนะคะ我去ไปที่ไหนก็ได้ห้าประโยคคำถามข้างบนสุดบรรทัดแรกอ่าเขียนแค่อันเดียวส่วนบรรทัดที่สองที่เป็นประโยค我去ให้เขียนห้าอันนะคะว่าจะไปที่ไหนดีไปห้าที่เนาะแล้วก็เขียนภาษาไทยข้างหลังแปลด้วยนะคะส่วนที่เป็นคำถามไม่ต้องแปลเขียนลอกหนังสือไปแบบนี้เลยแล้วก็เขียนตัวหนังสือสีลุ้งด้วยตัวหนังสือสีลุ้งคือให้หนูสามารถอ่านได้แล้วก็พูดได้นะคะ <coughs> เอาไปฝึกที่บ้านนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาคุยกันสองคนจับคู่คุยกันนะคะเดี๋ยวจะให้คะแนนด้วยอาทิตย์หน้านะ อ่ะเด็กๆทำงานก่อนให้เวลาทำห้านาที
ครูจะจับคู่หรือว่าเราจะจับคู่เองคะ
ให้เวลาทำ จับคู่เองได้เลยค่ะเดี๋ยวท้ายคาบหนูก็ไปคุยกันเองเลยเนาะอ่ะตอนท้ายคาบหนูไปดูกันดูกันเองไปคุยกันเองเลยจะเอาคู่ใครนะคะอ่ะแล้วก็โทรหากันไม่ต้องไปหากันช่วงนี้ไม่ได้นะคะหนูคุยไลน์กันเองเลยฝึกกันเองสองคนหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงไปเลยเดี๋ยวนะคะโทรหากันแล้วฝึกกันเองว่าใครจะเป็น A ใครจะเป็น B เนาะอืมแต่ถ้าใครไม่มีคู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อจับคู่ให้แต่ถ้าไม่มีคู่อีกให้มาคู่กับเราซื้อเนาะอ่ะโอเคนะคะ ฝึกนะเด็กๆต้องฝึกอ่านนะคะ แต่ก่อนที่อาทิตย์หน้าเราจะไปฝึกอ่านวันนี้เราจะมีผู้โชคดีนะคะหรือว่าคนที่อยากช่วยเนาะห้องของเรา ทำให้ห้องของเราไม่มีการบ้านนะคะถ้าห้องของเราไม่มีใครพูดเราสื่อจะสุ่มถามถ้าสุ่มถามแล้วคนนั้นพูดไม่ได้ขออนุญาตให้กันบ้านคัดคำศัพท์คำละสิบคำตัวละสิบคำนะจะเลือกเอาว่าจะมีการบ้านหรือไม่มีการบ้านนะคะเออถ้าไม่อยากให้มีการบ้าน ยกมือพูดคนที่แบบว่าอุ๊ยฉันทำได้ฉันจะพูดฉันไม่อยากมีการบ้าน ก็ยกมือนะคะห้าคนห้ามน้อยกว่าห้าคนมากกว่าห้าคนได้เนาะแค่พูดแค่ประโยค我去清迈我去น่าน我去หนานแบบเนี้ยนะคะเอาเลือกแค่สามประโยคมาพูด เลือกแค่สามประโยคมาพูดเนาะจากห้าประโยคที่เราแต่งเลือกแค่ มา นี้นะวันนี้นะคะส่วนอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันเนาะอืมเดี๋ยวถ้าใครเสร็จแล้วยกมือได้เลยนะคะยกมือไว้เราจะได้รู้ว่ามีอ่าเขาเรียกว่าผู้ช่วยของห้องกี่คนนะคะเป็นผู้กล้าของห้องกี่คนช่วยทำให้ห้องของเราไม่มีกันบ้านนะคะอ่า นะอย่าลืมยกมือนะจ๊ะถ้าไม่ยกมือเราซื้อสุ่มนะสุ่มแล้วไปโดนใครแล้วคนนั้นพูดไม่ได้ รับการบ้านไปเลยคนละ ตัวแล้วมันมีกี่ตัวเราซื้อเรียนคำศัพท์ใหม่ไปห้าตัวใช่ไหมตัวละสิบก็จะได้ห้าสิบตัวหนูจะได้คัดห้าสิบตัวเด้อถ้าไม่ช่วยกันพูดนะคะอืม อ่ะตอนนี้ทำงานก่อนทำงานก่อน แต่งก่อนแต่งก่อน แต่งก่อนนะลูกแต่งประโยคก่อน เดี๋ยวเราซื้อจะ มาดูอีกรอบนะคะมาถามอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนาที <coughs> เหลืออีกสามนาทีเดี๋ยวจะถามแล้ว ใครที่อยากจะช่วยห้องเรียนยกมือไว้เลยอ่า ใครที่บอกโอ้ง่ายมากเลยประโยค我去ง่ายมากๆเลยเราซื้อนะคะยกมือได้เลยนะ ห้ามน้อยกว่าห้าคนนะคะไม่ต่ำกว่าห้าคนนะ ต้องมากกว่าห้านะคะอ่ะคนแรกมาแล้วประภาวรินอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนใครเสร็จแล้วให้ฝึกอ่านของตัวเองนะคะอ่าได้สามคนแล้วยิ่งรักยานิสาเนาะตอนนี้มีสามคนแล้วนะคะ เด็กๆฝึกอ่านของตัวเองมีเวลาฝึกอ่านเยอะแยะเลยนะคะอ่าฝึกอ่านของตัวเองก่อนเลยนะ我去หนูพูดแค่ว่า我去และตามด้วยสถานที่ส่วนข้างบนหนีช่วยนะเราซื้อจะเป็นคนถามหนูอ่าแค่นี้เองสามคำตอบหนูเตรียมคำตอบไว้เลยสามคำตอบ ผ่านไปแล้วสามนาที
หนูยังไม่เสร็จเลย
จ้าไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไป เด็กๆซูมดูคำศัพท์เองนะไม่งั้นก็ดูที่ตัวเองจดนะคะไม่งั้นก็ดูในหนังสือก็ได้เปิดจริงช่างหายเอามาใส่ได้เลยนะคะ เลือกใส่ได้เลยนะคำศัพท์ที่เราเรียนไป <coughs>
อ่านภาษาจีนอย่างเดียวหรือว่าภาษาไทยด้วยคะ
อ่านภาษาจีนอย่างเดียวเลยค่ะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนเสร็จก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวค่อยพูดนะคะอ่ะตอนนี้มีผู้กล้าสี่คนแล้ว มีผู้กล้าสี่คนแล้วนะคะ
คนละประโยคใช่ไหมคะคุณครู
คนละสามประโยคจ้าคนละสามประโยค
โอเคค่ะ
จ้าคนละสามประโยคพูดคนละสามประโยคนะคะคนที่อยากพูดนะคนที่อยากจะช่วยห้องไม่อยากให้ห้องมีการบ้านอ๋อตอนนี้ครบห้าคนแล้วเพิ่มได้เลยนะคะ <coughs> ใครอยากพูดอีกก็ยกมือได้เลยเนาะ อ่า ตอนนี้มีผู้กล้าห้าคนหกคนแล้วนะคะ ใครยังไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามันน้อยกว่าห้าเราซื้อจะเรียกชื่อตอนนี้เจ็ดคนนะคะ ใครที่มาทีหลังแต่งประโยค วอชี่นะคะ วอชี่แปลว่าฉันไปเนาะฉันไปจะไปที่ไหนก็ได้ให้ครบห้ากับห้าประโยคนะคะวอชี่ชิงไม่วอชี่พายาวอชี่นานเนาะให้เด็กเขียนห้าประโยคนะคะอ่าตอนนี้เพื่อนๆทำจะเสร็จแล้วนะคะคนเข้ามาทีหลังกรุณาทำให้ทันเพื่อนนะ ให้เขียนคำถามข้างบนสุดก่อนมีชื่อหนานะคะตัวที่เป็นสายรุ้งแล้วก็ตัวที่เป็นสีดำข้างบนเนาะ แล้วก็เลขหนึ่งตรงนั้นนะคะด้วยนะหนึ่งวอ ที่ให้เอาห้าสถานที่ทำห้าข้อนะคะคนที่มาทีหลัง
ครูคะในกระดาษรายงานหรือว่า ในไหนอะ
ในสมุดก็ได้ค่ะถ้ามีสมุดใช้สมุดค่ะถ้ามีกระดาษรายงานใช้กระดาษรายงานค่ะ
ในส
ตอนนี้มีเจ็ดผู้กล้าของเรานะคะ อ่ะเหลืออีกสองนาทีให้สองนาทีนะเพิ่มเวลาเมื่อกี้ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแต่ว่าเพิ่มมาอีกสองนาทีเราจะเริ่มถามแล้วนะคะเราจะเริ่มถามอ่าผู้กล้าของเราทั้งเจ็ดท่านของเราว่าผู้กล้านะคะจะนำพาห้องของเราไปสู่มีกันบ้านหรือไม่มีกันบ้านเนาะอ่าเป็นความหวังของห้องเลยนะเจ็ดคนนี้นะคะ ถ้าเจ็ดคนนี้ อ่า พูดไม่ได้ทั้งสามประโยคที่ให้พูด มีกันบ้านทันทีเลยนะจะมีกันบ้านทันทีเลยนะคะห้องนี้เออไม่ว่าใครก็ตามนะในแปดคนนี้มีแปดคนแล้วตอนนี้ กรุณาอ่านของตัวเองให้คล่องนะคะวอช่วยวอช่วยวอช่วยแค่นั้นเอง แค่สองคำเองแล้วก็ตามด้วยสถานที่วอช่วยมั่นกูวอช่วยชิงไม่วอช่วยชิงหลายวอช่วยผายาววอช่วยนานวอช่วยนานเปิ้ลวอช่วยนานปังแล้วแต่
ตอบซ้ำกันได้หรือว่าไม่ได้คะคุณครู
ตอบซ้ำกับเพื่อนได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
จ้า เหลือหนึ่งนาที <coughs> เร็วเร็ว <coughs> เอาใบรายชื่อมารอแล้วนะคะเอาใบรายชื่อมารอแล้ว สี่ทับห้า <coughs> เอาละเราซื้อเรื่องเป็นวัดละ ยังไม่เป็นโควิดนะยังไม่เป็นโควิดนะจ๊ะเป็นหวัดเฉยๆเด้อ อ่ะมา พร้อมยังคะทั้งแปดคนพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะส่วนคนที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปเด็กๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วย <coughs> ทั้งแปดคนนี้เนาะเอาคนแรกเลยปภาวรินทร์ปภาวรินทร์มานี่ช่วยหนา มาสามประโยค
หนึ่ง 我去北京
จ้า
สอง 我去หนาน
อืม
สาม 我去พะเยา
อ่าเก่งมากเหินปังนะคะคนแรกก็ คนแรกก็ปังแล้วนะคนแรกก็แบบว่าอู้สุดยอดนะคะคนที่หนึ่งผ่านไป เหลือเจ็ดคนนะคะต่อไปยิ่งรักวงคม
我去หนานเปิน 我去ผาเยา 我去เชียงราย
อืม ชิงอะไรไม่ใช่เชียงรายชิง
ชิงชิงไล่
ชิงหลายโอเคให้นะคะยิ่งรักอ่าต่อไปค่ะ ยานิสา คนที่สามยานิสา
我去新来，
ห้า
我去曼谷，
ห้า
我去พะเยา
เอินป้างคนที่สามนะคะยานิสา ต่อไปรินรดาคนที่สี่
我去南方，我去南奔，我去南。
นะ我是หนานคนที่สี่ผ่านไปได้ด้วย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้คะแนนก่อนนะ ต่อไป อ๋อนัทนิชา โฟกัสหนึ่งมา
我去新来，我去清迈，
อืม
我去พะเยา
โอ้โหไม่มีที่ติเลยแต่ละคนนะคะ ต่อไป โซเฟียโซเฟีย
我去南奔
อืม
我睡我睡พะเยา我睡ชิงหลาย
ค่ะ ชิงหลาย โอเค โซเฟียก็เก่งขึ้นทุกวันเลยนะคะ เก่งขึ้นทุกชั่วโมงเลยเนาะแต่ละคนนะคะ ขนาดไม่เรียนในห้องนะ เรายังทำได้เลยนะคะ ถ้าเราได้เรียนในห้องจะเยี่ยมมากเลยเนาะ ต่อไป ปันธนัทค่ะ
我去พะเยา 我去ชิงหลาย
จ้า
我去曼谷。
ม่านกู โอเคค่ะ ปัทนัทก็เก่งขึ้นนะคะ จากไม่ค่อยได้ตอบก็ได้ตอบแล้วเนาะ ต่อไป พิมรพัฒน์ใครจะเอาอีกพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ใช่พิมพ์ยกมือขึ้นมาได้เลย ใครอยากพูดอีกนะ พิมรพัฒน์จ้า
我去清迈，我去พะเยา 我
อ่า
南奔。
จ้า โอเค มีใครอีกไหมนอกจากพิมรพัฒน์มีใครอีกไหมคะ มีใครอยากพูดอีกไหม มีไหมเอ่ย เร็วๆอ่าไม่มีนะคะ มาฟังคำตัดสินกัน อ่า เด็กๆคิดว่าวันนี้เรามีการบ้านไหมเอ่ย
ไม่
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มีเพราะว่าไม่มีใครตอบผิดเลยนะคะ ไม่มีใคร